พันบาทค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะแคปยอดแคปยอดแคปยอดสวย
อุ้ยห้าหกเจ็ดแปดเลขเรียง
แคปเร็วแคปเร็วแคปยัง
แคปแล้วแคปแล้วแคปแล้วขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
คุณผู้ชมยังจำจ๊ะโอ๋งามพริ้งได้ไหมคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีประเด็นกับหนุ่มกะลา จนทางด้านของจูนภรรยาของหนุ่มกะลาก็ฟ้องร้อง ต่อมาก็กลับมามีประเด็นอีกค่ะ เมื่อตั้มอดีตสามีของจ๊ะโอ๋งามพริ้ง เขาได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ผ่านรายการโหนกระแส หลังจากก่อนหน้ามีคลิปเสียงหลุดออกมากรณีเมื่อได้รู้ว่าอดีตภรรยาไปคบหากับนักร้องดัง ทั้งคู่คุยกันกระหนุงกระหนิงกันทั้งคืน ทั้งๆที่ตนนั้นอยู่ข้างๆฝ่ายหญิงตามที่มีการเสนอข่าวกันไปค่ะ ล่าสุดก็เป็นดราม่าในโซเชียลอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เมื่อจ๊ะโอ๋งามพริ้งได้โพสต์หลังจากกชเบลสรันรัตน์รับตำแหน่ง missgrandthailand 2025 คนล่าสุด ก็รับงานของแบรนด์ของสาวจ๊ะโอ๋สครับงามพริ้ง พร้อมแคปชั่นว่าปังไหมถามใจดู รับมงเสร็จก็สครับงามพริ้งต่อเลย งามพริ้งสุดปัง พร้อมทั้งโพสต์ภาพขณะร่วมไลฟ์กับกชเบลกับแบรนด์งามพริ้งของเจ้าตัว และแคปชั่นบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับ missgrandthailand น้องกชเบลคนล่าสุดนะคะ และดีใจที่ได้เป็นแบรนด์แรกที่น้องได้ไลฟ์ น้องน่ารักมากๆ เป็นกันเอง ขายของเก่งมากๆ จ้างงานน้องตั้งแต่ ห้า วันที่แล้ว คิดไว้ว่าน้องต้องได้เป็น missgrand แน่นอน และน้องก็ได้เป็นจริงๆ เรานี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
พันบาทค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะแคปยอดแคปยอดแคปยอดสวย
อุ้ยห้าหกเจ็ดแปดเลขเรียง
แคปเร็วแคปเร็วแคปยัง
แคปแล้วแคปแล้วแคปแล้วขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
น้องมอยเนาะคืนนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณจากน้องรักคังทองขอบคุณนะคะ love you ค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะไลน่าใช่ไหมมอมอย
ไลฟ์หน้าใครกดไลฟ์นี้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย เพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อลูกร้อยเก้าเก้าทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช้แทนสบู่ได้เลยแหมซื้อซื้ออย่างอื่นยังแพงกว่านี้เลย
จริง
ถูกไหมล่ะอันนี้เอาไปใช้เอาไปใช้เถอะ อย่างน้อยนะวันนี้นะด้อมระฆังทองแปดด้อมต้องมีสปาบ้านทุ่งนะจ๊ะ
ด้านโซเชียลก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าบอสหรือทีมงานเป็นคนรับงาน เบลไม่ได้รับเอง อย่าว่าเบลเลยค่ะ ไม่สนับสนุนนะคะแบบนี้ ขอถามค่ะ ไม่รู้จริงๆ รายนี้เป็นอะไรเหรอคะ ทำไมถึงไม่โอเคค่ะ อย่ามีไลฟ์หน้าเหอะขอร้อง เราอยากดูน้องกับแบรนด์อื่น กลัวโดนปลดเหลือเกิน จริงๆจะได้ล้านแหละ แต่หลายคนทำใจกดไม่ลง
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครรักคุณเชเบลกดเลย